FT
สวัสดีค่ะ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าทางบริษัทของเรากำลังมีการรณรงค์เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานภายในบริษัท หรือ TTT Energy Saving โดยในส่วนของรายละเอียดนั้นเราไปรับชมกับทางฝ่าย Maintenance และ GA กันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราก็เป็น maintenance เนาะอยู่ในส่วนของการ อนุรักษ์พลังงานนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาช่วยกันลดการใช้พลังงานนะครับ เนื่องจากต้นปี 2022 ค่าไฟเรามีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีค่า FT หรือปัจจัยอื่นๆทำให้สูงขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ไฟ 10 หน่วยอาจจะอยู่ที่ 50 บาท ตอนเนี้ยเราใช้ 10 หน่วยเท่าเดิม แต่เราจ่ายขึ้นเป็น 80 บาทนะครับ มันคือค่าที่ทำให้เราได้สูงขึ้น
FT มาจากคำว่า Float Time คือการลอยค่าของต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ที่การไฟฟ้าไม่สามารถควบคุมได้ เช่น ราคาเชื้อเพลิง อัตราเงินเฟ้อ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ตามช่วงเวลาต่างๆ ที่ใช้เป็นกรอบในการคำนวณ ค่า FT มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกไตรมาสมาตั้งแต่ต้นปี 2022 ซึ่งในปี 2023 ค่า FT จะมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกประมาณ 20% South Plant อยู่ที่ 2.6 ล้านต่อเดือน และ North Plant อยู่ที่ 1.4 ล้านต่อเดือน
พวกเราจึงอยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับ มาช่วยกันประหยัดไฟฟ้านะฮะ
หลอดไฟ 18 วัตต์ เปิดทิ้งไว้ 1 วัน ต้องจ่ายค่าไฟฟ้า 2.2 บาท พัดลมขนาด 24 นิ้ว เปิดทิ้งไว้ 1 วัน ต้องจ่ายค่าไฟ 32 บาท แอร์ขนาด 12,000 BTU เปิดทิ้งไว้ 1 วัน ต้องจ่ายค่าไฟ 210 บาท
เริ่มง่ายๆจากสถานที่ทำงานของทุกคนนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นใน line packing ในออฟฟิศนะครับ ส่วนไหนที่เราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะปิดช่วยกันลดนะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายของเราสุดท้ายนี้นะครับ ทางแผนก maintenance ของเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้ช่วยกันปิด ไฟปิดพลังงานในส่วนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อ ประหยัดเงินและก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมณัฐพลคำสุขนะครับ จากส่วนงาน GA โรงงานใต้นะ วันนี้เราอยากจะมารณรงค์ในส่วนของ ค่าน้ำที่มันใช้สิ้นเปลือง ซึ่งปีหนึ่งปีที่เราต้องจ่ายสำหรับการนิคมไปก็คือ 5 ล้านบาท ตอนนี้เราอยากมารณรงค์ในส่วนของน้ำที่สิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
แล้วเราจะช่วยบริษัทประหยัดน้ำได้อย่างไร 1. ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะแปรงฟัน หรือถูเจลล้างมือ 2. ปิดก๊อกน้ำให้สนิททุกครั้งหลังการใช้งาน แล้วใครบ้างล่ะที่จะช่วยประหยัดน้ำได้คำตอบคือทุกคนในบริษัทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน คนสวน พนักงานแคนทีน ผู้บริหาร และพนักงานทุกๆท่านนะคะ
หากพบเจอปัญหาในส่วนของท่อน้ำรั่ว ท่อน้ำแตก หรือท่อน้ำซึม แจ้งใน LINE Official ในส่วนของ Report GA ได้นะครับ ซึ่งติดตามห้องน้ำทุกจุดแล้ว ขอบคุณครับ
เรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของพนักงานนั้นจะมีวิธีการกันอย่างไรบ้าง ในการช่วย Save Energy ภายในบริษัท เราไปรับชมกันเลย
ค่ะโดยปกติแล้วในส่วนของห้องจัดซื้อเองก็คือพักกลางวันเนี่ยคือทั้งห้องเราอยู่ก็อยู่ประมาณ 3 คนนะคะประมาณ 3-4 คน โดยปกติก็พักกลางวันก็จะปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ปิดแอร์เพราะว่าช่วงระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ย ความเย็นมันก็ยังคงอยู่เราก็สามารถ1 ชั่วโมง ปิดเพื่อประหยัดพลังงานช่วยบริษัทได้ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของแผนก QC ของเรานะคะ เราก็มีการช่วยบริษัทนะคะ ในการประหยัดไฟก็คือ เราจะทำการปิดไฟนะคะ ห้องตัดทุกครั้งหลังใช้งานค่ะ
เวลาที่เราเบรกเราก็จะปิดไฟปิดพัดลมนะคะ ตรงจุดที่เราไม่ได้ทำงานค่ะ ส่วนพนักงานน้องใหม่ที่เข้ามานะคะ เราก็จะมีการแนะนำนะคะว่า ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติงานตรงจุดไหนนะคะ ก็ให้น้องปิดไฟปิดพัดลมค่ะ
ครับแผนก QC นอนนะครับแต่จะช่วย ประหยัดพลังงานโดยการ ปิดไฟนะครับ หลังตัดกดเสร็จแล้วนะครับ
เห็นไหมคะว่าการประหยัดพลังงานในบริษัทนั้นสามารถปฏิบัติตามกันได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ใช้อย่างรู้คุณค่า เพราะเราทุกคนคือพลังในการช่วย Save Energy อย่างยั่งยืน TTT Energy Saving.